อากาศร้อนๆแบบนี้หาอะไรทานง่ายๆห้องแอร์เย็นๆกินกันดีกว่า ร้านนี้คือร้านอ้วนนะหมูกรอบชาชู ร้านนี้มีหลายสาขานะ สาขาที่ผมจะแนะนำคือสาขาปั๊มปตทอ่างศิลาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี และภายในร้านอ้วนนะหมูกรอบชาชูอ่ะการตกแต่งของเขาจะเป็นสไตล์จีนโมเดิร์นและอยากจะบอกว่าการสั่งเมนูของเขาคือง่ายมากคือเอาโทรศัพท์อ่ะสแกน คิว อาร์ Barcode ผ่านแอปในโทรศัพท์และสามารถเลือกในโทรศัพท์ได้เลยและจะบอกพ่อครัวของร้านนี้นะครับทำผัดกะเพราหมูกรอบได้อร่อยมาก เพราะหมูกรอบของเขาเนี่ยมันกรอบจริงๆนะครับ กรอบนอกนุ่มในเนื้อนี่นุ่มมากๆว้าวสีสันของหมูย่างชาชู ดูน่ากินสุดๆไปเลย โอ้แล้วดูอาหารเนื้อเป็ดย่างสีน่ากินจริงๆ แล้วนี่การลวกเส้นราเมงนะครับโอ้โหดูเส้นราเมงครับ ดูน่ากินมากๆ และนี่คือชุดรวมนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยทุกคน และที่อยากนำเสนอคือนี่เลยจ้าข้าวรวมสี่อย่างบะหมี่สี่อย่างและราเมงสี่อย่างที่ว่าจะว่าเด็ดสุดๆ มีทั้งหมูกรอบชาชู เป็ดย่างชาชู หมูแดง หมูย่างชาชูจ้า อ้วนนะหมูกรอบชาชูเราทุกคนอยู่นะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ